เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะจ๊ะวันนี้เราก็มีในเกม 12 SKY REBORN นะครับผมซึ่งเกมเนี้ยก่อนหน้านี้มันมี 12 Sky อะไรไม่รู้ออกมาเยอะแยะมากมายซึ่งผมก็เล่นไปแทบจะทุกเกือบทุกๆเวอร์ชันนะมันมีก่อนหน้านี้มันมี 12 Sky Last Emperor ผมก็เล่นไปสักพักหนึ่งแล้วผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะยากแล้วก็แบบว่ายังไงอะไม่ค่อยที่จะเหมาะกับผมมันกินสเปคemulator มากเลยกินสเปคถ้าเป็นมือถือก็กินสเปคมือถือมากเลยนะมันก็เลยทำให้เปิดหลายๆจอไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่แต่พอมาเป็นอันนี้เนี่ยเกมนี้เนี่ย 12 SKY REBORN เนี่ยมันไม่กินสเปคเลยเว้ยไม่กินสเปคไม่พอแล้วก็แบบ มันเล่นในอีมูลื่นมากผมสามารถเปิดหลายๆจอได้แล้วก็ M ในเกมนี้เนี่ย แพงมากเลยอ่ะเกมนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะมารีวิวก่อนวิธีการ คือเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวเก็บเลเวลที่แบบ สมัยเก่าอ่ะเกมเก็บเลเวลสมัยเก่าที่เราเน้นฟาร์มอย่างเดียวไม่ค่อยมีภารกิจไม่ค่อยมี quest อะไรให้ทำเลยคือเราเน้นฟาร์มตี monster อย่างเดียวตี monster หนักๆตีอย่างเดียวตีทั้งวันทั้งคืนเก็บเลเวลแล้วก็เลเวลค่อนข้างที่จะยากมากนะผม31เนี่ยเลเวล31ตอนนี้พลังยุทธ31ยุทธเนี่ยเล่นมาโอ้โหน่าจะอาทิตย์หนึ่งได้มั้งเนี่ย แล้วก็ไม่ได้เติมเลยนะเกมนี้มันดีตรงที่เกมที่มันฟาร์มสมัยโบราณอะเกมสมัยเก่าที่มันเป็นเกมที่ฟาร์มเก็บเลเวลอะไรเงี้ยมันดีตรงที่เราไม่ต้องเติมได้เพียงแค่เราขยันเล่นมันก็ทำให้ตัวละครเราโหดได้เว้ย อ่ะสิ่งที่ผมจะพูดเลยในเกมนี้คือ M ละ700 บาท <laughs> เอาอีกแล้วเหมือนมิวเลย M ละ700 บาท750 บาทแล้วเกมนี้มันดีอย่างหนึ่งคือมีเซิร์ฟเดียว ไม่เหมือนมิวที่แตกออกมาหลายๆเซิร์ฟแล้วคุณต้องไปเลือกเล่นเซิร์ฟที่มันมีคนเล่นเยอะๆคนซื้อขายเยอะแต่เกมนี้ มีแค่เซิร์ฟเดียวเว้ย คุณเข้ามาเล่นเนี่ยถ้าคุณฟาร์ม M ได้รับรองคุณขายได้แน่นอนเพราะมันมีแค่เซิร์ฟเดียวแล้วคนซื้อขายกันเยอะมากนะคนซื้อขายกันเยอะมากอ่ะเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูก่อนซึ่ง เกมนี้เนี่ยมันจะมีค่าเงินอยู่2อย่างนะครับผมจะมีเหรียญเงินตรงนี้กับเหรียญทองตรงนี้เหรียญทองตรงนี้จะได้จากการเติมเหรียญเงินตรงนี้จะได้จากการฟาร์มการตี monster ขายของนี่อย่างเช่นเรา drop ของขยะได้แล้วก็กดขาย นี่ขาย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 มันจะได้ 13,000นะผมก็กดขายปึ๊บนี่เห็นไหม ก็ได้ละ 13,000 ทอง นี่อ่ะขายอีกทีนึงอ่ะขายขายขาย ปึ๊บอ่ะง่ายๆวิธีการหาเหรียญซึ่งไอ้เงินตัวนี้เนี่ยเงิน ไอเหรียญสีเงินเนี่ย1 ล้านเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 25-30 บาทแต่ไอเหรียญสีทองเนี่ย1 ล้านอยู่ที่750 บาทประมาณนะผมเห็น rate อยู่ประมาณนี้นะ แพงมากแล้วก็ตลาดเกมนี้มันดีอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงก่อน เหรียญอันนี้ได้จากการฟาร์มตี monster ขายของทั่วไปใช่ไหมแต่เหรียญนี้ได้จากการเติมครับผม ได้จากการเติมเงินเข้าไปแล้วเราก็เอาเงินที่เราเติมเนี่ยไปซื้อเหรียญซื้อแพ็กเกจเหรียญอันนี้ ถึงจะเอามาใช้จ่ายได้นะแล้วมันต่างกันยังไงอ่ะมันก็ไม่ได้ต่างกันครับมันก็คือค่าเงิน ก็คือวิธีการได้มามันแค่ต่างกันเท่านั้นเอง แต่ว่าถ้าเกิดเราจะไม่เติม แล้วเราอยากจะได้เหรียญสีทองนี้เราทำได้ไหมทำได้เหมือนกัน ก็คือไปตั้งขายของในตลาดกลาง ซึ่งเกมนี้สามารถเดลกันเดลของได้เลยแลกเปลี่ยนของกันได้เลย คือยืนแลกเปลี่ยนของกันได้เลย แล้วก็ ตลาดกลางค่อนข้างที่จะอิสระมาก ไม่มีข้อจำกัดอะไรเลย คือคุณมีของมาคุณตั้งขายได้เลย อ่ะเดี๋ยวผมเข้าไปดูตลาดก่อน ตอนนี้ผมบอทอยู่ 3 ตัว แต่ตอนนี้ผมเปิดอัดคลิปแค่ตัวเดียว เพราะว่าเปิด 3 ตัวเดี๋ยวคอมจะไม่ไหวนะ เปิดตลาดปุ๊บ เราเข้ามาที่ตลาดนะครับผม แล้วเราก็เวลาเราจะซื้อของใช่ไหมเราก็กดค้นหาประเภทไอเทมกดตรงนี้ เราก็เลือกเราอยากจะซื้ออะไร ผมอยากจะซื้อตัวนี้มันใช้อะไรดาบเหรอ กดค้นหาเนี่ย เราก็เลื่อนหาดาบ ที่เราอยากจะซื้อเนี่ยเห็นไหม มันก็จะมีเลือกหมวดหมู่ว่าซื้อด้วยเหรียญเงินกับซื้อด้วยเหรียญทอง อย่างที่ผมบอกเหรียญ2อย่างนี้ก็วิธีการหาได้มาก็จะแตกต่างกัน แต่เราสามารถเลือกที่จะซื้อด้วยเหรียญเงินหรือเหรียญทองได้ หรือเลือกที่จะขายเป็นเหรียญเงินหรือเหรียญทองได้เหมือนกันอ่ะอันนี้พูดถึงเหรียญเงินก่อนแล้วกัน เหรียญเงินก็จะมีคนตั้งขาย ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นเหรียญเงินคนเขาจะตั้งขายแค่ไอเทมที่มันเป็นสีเขียว ที่มันเป็นสีเขียวคนเขาจะตั้งขายเป็นเหรียญเงินกัน นะฮะ นี่เป็นเหรียญเงิน แต่ถ้าเป็นเหรียญทองอ่ะส่วนใหญ่เขาจะตั้งขายสีเนี่ยสีทองทองเนี่ยสีทองกรอบสีทองเนี่ย ขึ้นไปไม่รู้ว่ากรอบสีทองขึ้นไปไหมหรืออ่ะเขียวก็ยังมีอยู่ แต่ก็ถูกๆอ่ะ50 200อะไรเงี้ยแต่ผมว่า ถ้าเราเอาของสีเขียวมาขายเป็นเหรียญทองอ่ะมันไม่มีใครซื้อหรอกเว้ย เพราะว่าเหรียญสีเขียวเอ้ยของสีเขียวมันสามารถซื้อได้ตรงนี้ตรงร้านค้านี่ตรงนี้ แล้วก็กดเข้ามาร้านค้าเหรียญเงิน อาวุธเนี่ยเห็นไหม พวกเนี้ยซื้อมาปุ๊บจะกลายเป็นของสีเขียวหมดเลย นี่อันนี้เลเวล25ใส่ได้ 12,000เลเวล35ใส่ได้ 20,000เลเวล45ใส่ได้ 30,000เห็นไหมมันของสีเขียวหมดเลยแล้วใครจะไปซื้อของสีเขียวด้วยเงินไอ้นี่ ด้วยเงินเหรียญทองนึกออกไหมในเมื่อ มันซื้อได้ในนี้แล้วเป็นเหรียญเงินแล้วมันไม่ได้แพงด้วยมันถูกมากเนี่ยเห็นไหมถูกมากเนี่ยผมมี 400,000 แล้วผมเล่นถึงเลเวล31ซึ่งถ้าผมเลเวล35ผมก็จะซื้อตรงนี้ได้เนี่ย 20,000 ได้แค่ 20,000 ตอนนี้ผมมี 400,000 กว่าผมจะ35ผมก็คงจะได้ไปหลายแสนแล้วแหละ ก็ซื้อได้มันก็เท่ากับว่า ของอ่ะมันถูกมากของสีเขียวมันถูกมาก แต่ ถ้าเกิดเรา drop ได้ของที่มันสีแบบแจ่มๆอ่ะสีอย่างที่เขาขายในตลาดกันนะ อ่ะ เนี่ยสีทองอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ขายกัน 6,500 ทองนะ ซึ่งทองนึงเนี่ย 1,000 จะเท่ากับ7บาท7บาท50สตางค์ถ้า rate M ละ750นะ10,000ก็75เอ้ย ไม่ใช่สิ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดเพจให้ดูเลยนี่คือเพจซื้อขายของเกม Travel SKY REBORN นะครับผมนี่มันก็จะมีคนรับคนซื้อคนขายนี่เห็นไหมอยากขาย M แต่ไม่มีคนรับครับเขาก็ถามว่า rate เท่าไหร่เดี๋ยวเราลองดูลองเสนอมาไม่เขาไม่ได้บอกราคาว่ะแต่คนนี้มี M เยอะมาก 25M นี่อย่างอันนี้น่าจะเป็น ก๊อปภาพมาแล้วมาขายเหมือนกันน่าจะเป็นโจรหรือเปล่า2คนนี้น่าจะคนไหนคนหนึ่งอะโจรแต่เขาขายอันนี้คือขายทองเนี่ย 1,000 ทองหน่วย10ร้อยพัน 1,000 ทองเท่ากับ7บาท50สตางค์ถ้าหมื่นทองก็เท่ากับ75สิถ้าแสนทองก็700เฮ้ย ถ้าแสนทอง700ถ้าล้านทองก็ 7,000 สิ เฮ้ย M ละ 7,000 เลยเหรอ เย็ดเคมัน ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ M ละ 7,000 เหรอ เฮ้ยแสนหนึ่งมัน700อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะผมลองดูก่อนว่ามีโพสต์คนอื่นแบบขายทอง rate เท่าไหร่ถ้าดูคนเดียวมันอาจจะอิงไม่ได้นี่คนนี้เขาขายเหรียญเงินนะเหรียญเงิน rate 28 บาทนะครับผมเขามี 3M นะ ก็แล้วแต่ rate ประมาณ 25-30 แหละช่วงนี้ที่ผมเห็นนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนอกจาก M อ่ะมันหลักๆเลยเขาก็ M มาแหละที่ซื้อขายกันแล้วก็มันมีอย่างอื่นที่ซื้อขายด้วยก็คือตัวละครแล้วก็ item ที่ drop ได้เนี่ยอันเนี้ยรับ buff โจมตีสลาน250 บาทครับรับทองนี่ไงทองหน่วย10ร้อยพันหมื่นหมื่นทอง75 บาทแสนทอง750ล้านทอง 7,500 เย็ดเข้ โอ้โห 7,500 ว่ะผมพูดผิดไปต้นคลิป 750หรอไม่ใช่ล้านทอง 7,500 เฮ้ยไม่ใช่แล้วอย่างนี้ต้อง M ละ 7,500 แล้วดิ โอ้แต่ผมว่ามันก็น่าจะค่อนข้างที่จะหายากอยู่นะเนี่ยนอกจากของเงินอย่างอื่นเนี่ยมันก็จะมีหินเนี่ยหินฟ้าก้อนละ10 บาทเอา20ก้อนคนนี้เขารับนะนี่คือคนรับนะไม่ใช่คนขายนะผมอย่าพูดนะมันจะมีบางคนแบบชอบแบบแล้วหามาแล้วจะไปขายใครครับใครซื้ออะไรเงี้ยนี่อันนี้คือคนรับเข้ามาดูในกลุ่มได้นะผมกลุ่มก็จะมีหลายกลุ่มก็ไปหาเข้าหลายๆกลุ่มมาดูอันนี้ผมดูแค่กลุ่มนี้เป็นหลัก นี่อย่างคนนี้เขาได้พินสีทองมา เขาก็ขายไป333 บาทราคาไม่แรงอะไรอย่างนี้ นี่คนรับเรามาดูเลย rate น่าจะอยู่ประมาณนี้คนรับเนี่ยรับทอง rate 7 บาทเอา 20K rate 7 บาทหมายน่าจะหมายถึงพันละ7 บาท ก็700 7,000 M ละ 7,000 เหมือนกัน ประมาณนั้นครับผมสำหรับเกมนี้ก็อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในเกมกันซึ่งผมก็พูดไปแล้วเรื่องตลาดกลางอ่ะเกมนี้ค่อนข้างที่จะอิสระมากตลาดสามารถซื้อขายกันได้แทบจะทุกอย่างเลยเนี่ยผมก็มีการตั้งขายของไว้นี่ตั้งไว้ผมก็ไป drop ของมาผมก็ตั้งไว้ 5,000 5,000 5,000 ขี้เกียจตั้งขี้เกียจดูแล้วเนี่ยขายออกแล้วมันก็สำเร็จ เราก็กดจัดการทั้งหมดนี่เราก็จะได้เงินมา 5,000 เห็นไหมนี่เราอยากจะตั้งอะไรก็ได้ยานี่ยังตั้งได้เลย <laughs> ถ้าเป็น item ที่มันไม่ล็อกนะมันตั้งได้เลยนี่ผมก็ตั้งไป 5,000 ตั้งขายไปงั้นแหละเพราะว่า ก็ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม 5,000 10,000เลยแล้วกัน นี่เห็นไหมก็ตั้งขายไป เป็นไง อิสระมาก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าของแพงๆอ่ะ 6,500 พันละ7บาทนะ 6,500 หรอ พันละ7บาท เดี๋ยวลองคิดเลขซิ 6,500 พันละ7บาท 6 คูณ 7.5 อ่ะ 45 บาทเนี่ย ถ้าเรา drop อาวุธเทพๆได้สีทองเนี่ย ก็ 45 บาทอะไรอย่างงี้ มันค่อนข้างที่จะ ผมว่าเป็นเกมที่จะฟาร์มค่อนข้างที่จะโอเคในช่วงนี้นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ เล่นๆไปอ่ะ แม่งสนุกด้วย <laughs> ผมรู้สึกว่ามันเล่นสนุกด้วยไง ประเด็นอ่ะ เครื่องป้องกันดูสิ ผ้าคลุม โอ้ ผ้าคลุม โอ้ 180,000 เชี่ย เดี๋ยวนะ 180,000 7.5 คูณ 180,000 มันต้องคูณเท่าไหร่วะ 10 ถ้า 1 มันต้อง 1,180 ครั้งใช่ไหม 1,300 อุ้ย 1,300 เลยผ้าคลุมเนี่ย ไม่รู้ไป drop มาไง คือมันจะมีทั้ง item ที่เรา drop ได้จากการฟาร์ม monster แล้วก็ item ที่เราเปิดกล่องได้ นี่เดี๋ยวเข้ามาดูร้านค้าตรงนี้ นี่ร้านค้าเหรียญ อันนี้คือเหรียญทอง ถ้าเราอยากจะได้เหรียญทองนะ เราก็เติมเงินเข้าไป 2.5 USD ก็จะได้ 10,000 ทอง 12.5 USD ได้ 50,000 ทอง แล้วพอมีทองแล้วเนี่ย เราก็จะมาเปิดกล่องอันนี้ หรือว่าเอาทองไปใช้ในตลาดก็ได้ กล่องก็จะมี 2 แบบ มีอันนี้กล่องละ 2,000 กับอันนี้กล่องละ 20,000 ได้ 11 อัน น่าจะซื้อ 20,000 เนี่ยคุ้มกว่า กล่องพวกนี้ก็จะเปิดแล้วก็มีสิทธิ์ได้ของสีทองทองแบบที่เขาขายกันด้วยนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามัน drop อะไรบ้าง แต่ผมลองเปิดไปแล้วก็ไม่ได้อะไรที่แบบ ที่ดีๆอ่ะ ไม่ได้อะไรที่ดีๆเลยอ่ะ ก็เลย ยังไม่เปิดดีกว่า เดี๋ยวคลิปหน้าเราลองมาทำคลิปเปิดกล่องให้ดูแล้วกันนะ ว่าเผื่อมันได้อะไรดีๆนะ เปิดสัก100กล่องอะไรเลยอย่างนี้เนาะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเกมนี้ วิธีการเล่นไม่มีอะไรยากเลย เข้ามาในเกมไปตี monster แค่นั้นแหละจบ แล้วก็ไปนอนซะ เปิดทิ้งไว้อย่างนี้ทั้งวันทั้งคืน เพราะว่าเลเวลมันอัพยากมาก มันก็ต้องเปิดทิ้งไว้ทั้งวันทั้งคืนเนี่ยผมเล่นมาอาทิตย์หนึ่งเลเวล31 แล้วก็ตัวละครมันก็จะมีสำนักอื่นๆให้เลือกนะ ลองโหลดเกมแล้วลองเข้ามากันดู มันมีหลายสำนัก ผมเล่นสำนักคนพเนจร แต่ละสำนักก็จะมีอาชีพแยกย่อยออกมาอีกนะฮะ แล้วก็ บอกคนเริ่มใหม่แล้วกันวิธีการเล่นพอเข้ามาแล้วเนี่ยเล่นเลือกตัวละครเข้ามาตีเก็บเลเวล level up แล้วเนี่ย ก็ให้เราเข้ามาอัพค่าสถานะ ผมแนะนำให้อัพค่าความแข็งแกร่งกับพลังชีวิตนะฮะ อัพ2อย่างนี้ไปก่อน นะครับผมคือหลักๆเลยมันจะอยู่2อย่างนี้ ส่วนอันอื่นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่า มันจะต้องอัพไหมแต่ว่ามันสามารถรีได้ตลอดเวลา ถ้าช่วงแรกเก็บเลเวลให้อัพความแข็งแกร่งกับพลังชีวิตไปก่อนนะครับผมอัพ2อย่างนี้ไปก่อนแล้วคุณจะเก็บเลเวลได้ไวถ้าอัพ2อย่างนี้เน้นไปก่อน ส่วน skill ช่วงแรกให้ อัพเป็น skill กระบวนท่าแรกเนี่ยอัพเน้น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 ไปเลยเพราะว่าช่วงแรกอะ monster มันไม่กระจุกกันมากสักเท่าไหร่เราต้องตีทีละตัวแต่ช่วงหลังๆเนี่ยพอ monster มันเป็นกลุ่มแล้วเนี่ยเราถึงรีมันจะให้ item เรารีมารี2อันเราไม่ต้องเสียเงินหรือ ถ้า อยากเสียเงินก็ได้เสียแค่10,000เดียว item รีอ่ะก็ดีเหมือนกันไม่แพงนะเสียแค่10,000เดียวแล้วก็รีแล้วก็มาอัพกระบวนท่าที่3ผมเริ่มมาอัพกระบวนท่าที่3ตอนเลเวล30ตอนเลเวล25เนี่ยตอนเข้ามาในถ้ำเนี้ย ถ้ำรากสมุนไพร ผมเริ่มอัพท่าหมูแล้วเพราะว่า monster มันเริ่มกระจุกกระจุกแล้วอยู่ข้างนอกถ้ำอ่ะมัน monster ไม่ค่อยกระจุกผมก็เลยอัพเป็นท่าเดี่ยวแล้วก็เรา bot 3ตัวไงให้มันตีคนละตัวคนละตัวแป๊บเดียวก็ตายแล้ว เนี่ยพอเข้ามาในนี้ก็โอ้ค่อนข้างที่จะเวล ดีเหมือนกันนะแต่ของก็ไม่ค่อย drop ส่วนใหญ่จะเป็น drop สีเขียวผมยังไม่ได้ drop ของเทพๆเลยอ่ะเนี่ย ไม่รู้ว่ามัน drop กับ monster ทั่วไปหรือเปล่าหรือต้องไปตีบอสหรือต้องเปิดกล่อง ผมก็ไม่แน่ใจเพราะผมก็เพิ่งเริ่มเล่นเพราะว่าเห็น rate M มันแพงแล้วก็มันเล่นง่าย มันค่อนข้างที่จะอิสระนะเกมนี้มันไม่มีเงื่อนไขอะไรมากมายเลยคือเข้ามาตีมอนจบได้ของมาขายขายได้เงินมาเอาเงิน M ไปขายแค่นั้นอะจบเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งอะมันสนุก ใครที่ชอบเกมแนวปล่อยบอทแล้วดูการเจริญเติบโตของตัวละครเราอะเกมนี้เหมาะมากๆเลย ผมยังไม่ตัวละครเนี้ยผมยังไม่เติมเลยมันมีอีกตัวหนึ่งที่ผมเติมแต่เติมก็ไม่ได้ทำให้ตัวละครเทพขึ้นเติมก็เป็นแค่การเติมซื้อแพ็กเกจแล้วก็ไปเปิดสุ่มเอา item อย่างที่ผมเล่าให้ฟังตอนเมื่อกี้อ่ะ เอาไปเปิดสุ่ม item แต่ก็ใช่ว่าจะสุ่มได้ง่ายๆนะสุ่มได้ยากมาก ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเติมมันก็ไม่ได้ทำให้เราเทพเกมเนี้ยมันต้องขยันเล่นด้วยมันอยู่ที่เลเวลด้วยนะฮะแล้วก็อยู่ที่ item ด้วยส่วนหนึ่งแต่ item ก็ได้จากการฟาร์มเอาหินมาตีบวกอะไรอย่างนี้หินตีบวกก็ขายได้ก้อนละ10 บาทอะไรเงี้ยก็ฟาร์มฟาร์มไปเถอะเนี่ยผมฟาร์มมามันก็หายากอยู่นะหินตีบวกเนี่ย ก็ได้มาก้อนเดียว <laughs> ได้หินตีบวกมาก้อนเดียวประมาณนี้ ก็ใครสนใจก็ลองโหลดมาเล่นกันได้สนุกสนุกเกมนี้สนุกมากแล้วก็ เป็น แบบว่ารายได้เสริมค่อนข้างที่จะดีนะถ้าใครอยากจะลองฟาร์มหารายได้โอเคไปละบ๊ายบาย